สวัสดีครับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี้ก็มีออเดอร์ที่ เอฟ ซี สั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืน ปืนมอเตอร์นะครับ นี่คือรหัสของลูกปืนนะครับ เบอร์เป็นเบอร์ของมัน อันนี้ก็คือ ไอตัวปรับด้ายนะครับ ของจักรเย็บ ใครจะชอบดดชอบ อ่าหัก สั่งซื้อได้เลยครับ มีตัวดัน แถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีกระโหลกด้วยครับ เข็มนี้จะเป็นเข็มเย็บ เข็มเย็บ ดี บี จากเย็บเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็ ดี บี เบอร์ เบอร์สิบสี่นะครับ ที่ เอฟ ซี สั่งกันเข้ามา อันนี้ออเดอร์ ส่วนพี่ๆท่านไหนอยากให้ ถ่ายคลิปซ่อมจักรเย็บผ้า ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ มีปัญหาแบบไหนก็ คอมเมนต์ไว้แล้วผมก็จะเข้าไปอ่านนะครับ และ ท่านพี่ท่านใดอยากได้อะไหล่จักรเย็บผ้าก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ได้ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เบอร์โทรผมนั่นเองนะครับ จะเป็นลูกปืนนะครับ ถ้ามอเตอร์มันมีเสียงดังแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับ พอเปิดเปิดจากเข้ามาเสียงมันจะดังมากแสดงว่าลูกปืนมันแตกนะครับ ส่วนที่มอเตอร์เปิดสวิตช์แล้ว ไฟเข้าแต่มอเตอร์ไม่หมุน อันนี้ พี่พี เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ บางทีมันเป็นเพราะไอ้ คอนเดนเซอร์นะครับ เปลี่ยนคอนเดนเซอร์ใหม่ก็จะหาย ก็จะจักรก็จะมามอเตอร์ก็จะมาเดินแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนคอนเดนเซอร์แล้ว มันยังไม่หมุนเดี๋ยวนี้ก็ อาจจะมอเตอร์ไหม้อาการขั้นหนัก ก็คือต้องเคียน ลวดทองเหลืองใหม่ หรือว่าซื้อมอเตอร์ใหม่ไปเลยนะครับ ฝากพี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากได้อะไรแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม